หลังจากที่ผมได้ทำระบบ Generate Map ในวิดีโอ devlog สร้างเกมตอนที่ หนึ่ง ผมก็มีการปรับปรุงโค้ดเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เพื่อนำ slope เข้ามาใส่ให้กับพื้นที่ต่างระดับในแต่ละชั้น ตัวละครในเกมจะได้เดินไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้สะดวก และวันนี้ผมจะพามาดูไอเดียการนำต้นไม้มาใส่ใน map กันครับ โดยโจทย์มีอยู่ว่าผมจะสุ่มตำแหน่งวางต้นไม้ เฉพาะส่วนที่เป็นพื้นที่ราบเรียบเท่านั้นนะครับสำหรับพื้นที่ลาดเอียงส่วนที่เป็น slope นั้นจะไม่อยู่ในเงื่อนไข ลำดับแรกผมจะสร้างตัวแปรเป็น array สองมิติ เพื่อใช้สำหรับบันทึกข้อมูลทางภูมิศาสตร์ โดยแบ่งตำแหน่งต่างๆ เป็นแกน x และแกน z โดยที่แกน x จะแทนความกว้าง และแกน z จะแทนความยาว สมมุติว่าแผนที่ผมกว้าง สาม หน่วย ยาว สาม หน่วย ผมจะแบ่งตารางได้เป็น เก้า ช่องแบบนี้ครับ ถ้าผมต้องการบันทึกข้อมูลลงไปในตำแหน่งด้านล่างซ้ายของ map ผมก็จะสามารถทำได้โดยการใส่ค่าลงไปที่ array x เท่ากับ ศูนย์ z เท่ากับ ศูนย์ หรือหากผมต้องการบันทึกข้อมูลลงไปในตำแหน่งกึ่งกลางของ map ผมก็สามารถทำได้โดยการใส่ค่าลงไปใน array ที่ x เท่ากับ หนึ่ง z เท่ากับ หนึ่ง พอจะเห็นภาพกันใช่ไหมครับ ว่าหลังจากนี้ผมจะสามารถบันทึกค่าและเรียกอ่านข้อมูลตำแหน่งต่างๆของ map ได้จากตัวแปรที่เป็น array ทีนี้ในความเป็นจริงแล้วใน map ที่ผมสร้างขึ้นนั้นมันกว้าง ห้าสิบคูณห้าสิบ ครับ ซึ่งถ้าแบ่งออกมาเป็นตารางก็จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ช่อง ผมจะเขียนคำสั่งวนลูปทีละช่อง เพื่อยิงรังสีจากด้านบนลงมาที่พื้น หลังจากนั้นจะตรวจสอบทิศทางการหักเหของรังสี และบันทึกค่าที่ได้ลงใน array ตำแหน่งนั้นๆ แนวคิดก็คือ สมมุติว่าถ้าผมเริ่มจาก array ในตำแหน่งที่ x เท่ากับ ศูนย์ z เท่ากับ ศูนย์ ถ้าเรายิงรังสีจากด้านบนลงมาที่พื้นในตำแหน่งเนี้ย แล้วถ้าพื้นมันราบเรียบจริงๆ รังสีมันก็ต้องหักเหชิ่งกลับมาที่ตำแหน่งเดิม ถูกไหมครับ แต่ถ้าสมมุติว่าพื้นมันเอียงซ้าย รังสีมันก็ควรที่จะชิ่งไปทางซ้าย หรือถ้าพื้นมันเอียงขวา รังสีมันก็ควรที่จะชิ่งไปทางขวา เมื่อผมยิงรังสีไปทีละช่อง และนำค่าที่ได้มาบันทึกลงในตัวแปรที่เป็น array จนครบ ผมก็จะมีข้อมูลมากพอที่จะรู้ว่าแผนที่ตาราง สองพันห้าร้อย ช่องเนี้ยมีช่องไหนบ้างที่เป็นพื้นเอียง และมีช่องไหนบ้างที่เป็นพื้นที่ราบเรียบ สำหรับช่องที่เป็นพื้นที่ราบเรียบ ผมจะเขียนคำสั่งวางต้นไม้เอาไว้ โดยจะสุ่มโอกาสวางต้นไม้เป็น หนึ่งต่อห้าสิบ หมายความว่าพื้นที่เรียบ ห้าสิบ ช่อง มีโอกาสที่จะถูกวางต้นไม้ หนึ่ง ช่อง เมื่อรันคำสั่ง generate map ก็จะได้แผนที่ออกมาแบบนี้ครับ ถ้าผมลองแก้ไขโค้ดโดยเพิ่มโอกาสเป็น หนึ่งต่อห้า ต้นไม้ก็จะเยอะแบบนี้ครับ หรือถ้าผมจะวางต้นไม้เฉพาะแค่พื้นที่ราบเรียบที่อยู่ชั้นล่างสุด ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้ครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไว้ผมมีเวลาจะแวะมาเล่าเรื่องตอนสร้างเกมให้ฟังอีกเรื่อยๆแน่นอน